รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
TwinFlame ร่วมกับ ธนาคารกรุงเทพ และ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เอ้า มึงจะเบรกทำไมวะ
กูว่าฉากผีออกจากบ่อแบบนี้มันคุ้นๆนะเว้ย
คุณแหละ นี่กูคิดเองเลยนะ
คิดเองก็หมาแล้วผีข้างเราจากบ่อนี่แม่งเดอะลิงเห็นเลย
พวกมึงเคยดูด้วยเหรอ
คอกูยังไม่หายเคล็ดเลยเนี่ย
คืออย่างนี้เว้ย <coughs> กูเนี่ย ชอบเขามากไอดอล คารวะเขา มันต้องมีซีนนี้เว้ยมึง
แล้วแทนที่มึงจะคิดขึ้นใหม่
เอ้า ก็ตอนแรกตอนกูเสนอมึงไปมึงก็บอกว่าโอเคโอเค วันถ่ายจริงเสือกไม่มาดู
ก็ตอนนั้นกูยังนึกภาพไม่ออกนี่หว่า
เฮ้ยใครวะ
ไปเปิดประตูดิ
เบียร์ไปดูให้หน่อยดิ
เอาแล้วมึงอยู่ข้างนอก
หน่อยดิเออดูให้หน่อยดิ
มึงก็อยู่ใกล้กว่ากูไม่เปิดออกไปดูวะ
ดูแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ ผีเหรอ
ไม่ใช่ น่ากลัวกว่าผีอีก
กินเหล้าเสียงดังอีกแล้วใช่ไหม ฉันเคยเตือนแล้วใช่ไหมว่า ถ้ากินเหล้าอีกฉันจะไล่ออก
ขอโทษด้วยครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ค่ะ
ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับ
สุดท้ายสุดท้ายแน่ พรุ่งนี้เตรียมขนของออกไปให้หมดเลย ถ้าตอนเย็นฉันขึ้นมาของยังมีอยู่ฉันจะจับโยนทิ้งไปให้หมดเลย
ฮัลโหลเปียก
ไอ้ทัศน์มึงเพิ่งไปเช่าบ้านอยู่ใช่ป่าวะ
เออมีอะไรวะ
ที่หอกูโคตรเสียงดังอะแม่งโคตรวุ่นวาย กูไม่มีสมาธิอ่านหนังสือเลยวะ กูว่าจะขอย้ายไปอยู่กับมึงได้ป่าวะ
เออได้ดิ มาดิ
เอองั้นกูย้ายของพรุ่งนี้เลยนะ
เออเจอกัน
บ้านจะโชคดีหรือร้ายสุดท้ายเพราะตัวเราเองเธอใจเราดีสักอย่างบาดร้างก็กลายเป็นดีผลกรรมกำหนดชะตา นำพาสิ่งที่พบเจออย่าเผลอเดินทางไม่ดีชาตินี้ผลกรรมตามทันคิดดีบ้านโชคดีคิดเลวทำกรรมเลวเมื่อไรระวังตัวให้ดี บ้านนี้จะพร้อมลงทางจะหลอกล้อนคุณจะเข้าสิงคุณจะตามราวีผู้คนไม่ดีมนุษย์น่ากลัวกว่าผี บ้านนี้จะพร้อมลงทางจะหลอกล้อนคุณจะเข้าสิงคุณจะตามราวีผู้คนไม่ดีมนุษย์น่ากลัวกว่าผี บ้านนี้จะพร้อมลงทาง
ฮัลโหล เออซอยนั้นแหละ เออมึงเข้ามาเลยเดี๋ยวลงไปรับ โอเค
บ้านอย่างใหญ่
หลังนี้แน่นะ
เออมันบอกมาทางนี้นี่แหละ
เรา
เอาไอ้ทัศน์
ไกลแล้ววะ
ครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่หน่อย ไกลอยู่ยาว
เออนี่ภาคินเพื่อนที่คณะกูแล้วก็เป็นรูเมทกูด้วย มันจะมานอนที่นี่กับกูด้วยนะ ส่วนนี่ไอ้ยอก เพื่อนที่คณะกูเหมือนกันแต่มันมาไป
มากินเหล้าแล้วก็ไป
เนี่ยมีไหม
โอ้โหอย่าเพิ่งไอ้นี่ไอ้ทัศน์เพื่อนซีกูตอนม.ปลาย ทำความรู้จักกันไป
ไปคุยในบ้านก่อนไป
โอเคไป
แจ๋ว
มึงถอดรองเท้าได้เลย
ได้ครับ
วางตรงนั้นแหละ
เอ้ยทัศน์ค่าเช่าเดี๋ยวกูจ่ายสิ้นเดือนนะ
เฮ้ยไม่ต้องคิดมาก
ขอบใจมากเพื่อน
เปียกเดี๋ยวมึงกับเพื่อนนอนห้องนี้นะ นอนได้ปะวะ
เฮ้ยได้สบายมากมึงไม่ต้องห่วง
เก่าเลยนะ
เฮ้ยอยู่ได้สบายมาก
เฮ้ยเปียกมาดูนี่ดิ บ้านเพื่อนมึงโคตรสวยเลยว่ะ นี่ใช้ถ่ายหนังสั้นได้เลยนะเว้ย
เออว่ะ มึงอะตากล้องว่าไง
กูว่ามุมเยอะดีว่ะถ่ายง่ายเลย
เออมึงว่าได้กูก็ว่าได้ เฮ้ยคืองี้เทอมเนี้ยกูต้องทำหนังสั้นส่งอาจารย์ พวกกูเลยว่าจะขอใช้โลที่นี่ถ่ายทำได้ปะวะ
เฮ้ยเออเอาดิ ทำคิดมันใช้ได้ก็มาถ่ายได้
เฮ้ยขอบใจมากเว้ย
แจ๋วครับ
งั้นเดี๋ยวคืนนี้กูทำบทเลย เออ แล้วมึงรออะไรกันนะ
รออะไร
ไปขนของนี่
อ๋อ ครับครับ
ไปดิ
ครับผม
ครับพี่เปียกผม
กูขนของก่อน
เออ สวัสดีครับ
จ้าจะไปเรียนแล้วเหรอ
ครับ ยายครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมีเพื่อนมาอยู่ด้วย2 คนนะครับยาย
ได้ได้ดีสิ เองจะได้มีคนช่วยกันหันกับชาวบ้าน แซนด์วิชกับนม เหมือนเดิมเลยนะ
นี่ครับ งั้นผมไปก่อนนะครับยาย
จ้า
สวัสดีครับ
น้อง อยู่บ้านหลังนั้นเคยเจออะไรแปลกๆบ้างไหม
ไม่มีนี่ครับ
เออ น้องนี่จิตแข็งใช้ได้
เพียงแรกเจอ เห็นหน้าเธอ ทำฉันเพ้อทำฉันฝัน แค่เธอยิ้มมาแค่เธอมองตาเกือบจะบ้า เหมือนรู้จัก มาตั้งนานเหมือนว่าเรา เคยรักกัน เพราะในฝัน ฉันได้เจอ เธอทุกคืน นางในฝัน ที่ฉันเจอเธอคนนี้เหมือนที่ในฝันแค่เธอเดินผ่านใจก็สั่น ฝันถึงทุกวัน อยากให้เรา
สนับสนุนโดยสะอาดทั้งช่องปากเจเดน3 in 1 ยาสีฟันสมุนไพรจากจุฬาเฮิร์บ
กูว่านะ มึงเมาแล้วมึงหลอนมากกว่า
กูพูดจริงนะเว้ย แม่งจริงมากเลยนะเว้ยความรู้สึกกูอะ
จะหลอกล้อนคุณจะเข้าสิงคุณจะตามราวีผู้คนไม่ดี